เนี่ยผ่อนบ้านด้วยเงินในอนาคตเนี่ยนะครับเสี่ยงนะครับถ้าเงินในอนาคตมันไม่มานะตามที่เราคาดคิดเนี่ยนะครับเราจะรับผิดชอบยังไงไหวไหม น่าคิดเหมือนกันนะครับ ที่เป็นอย่างนี้เนี่ยผมอยากให้บอกก่อนนะว่า ในการซื้อบ้านเนี่ย ถ้าเราซื้อด้วยเงินสดเนี่ยนะครับทำไม่ได้ หรือมีคนทำได้น้อยมากคนส่วนใหญ่ซื้อด้วยสินเชื่อเงินกู้ทั้งนั้น เพราะว่า หลักการสำคัญง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อด้วยเงินสดเนี่ย เราเก็บเงินจนกว่าจะได้บ้านเงินสดตามที่เราต้องการเนี่ยนะครับ ราคาพอเก็บได้เท่านี้นะราคาบ้านมันกระโดดขึ้นไปก่อนแล้วเก็บไม่ทันแล้วครับ เก็บไม่ทันดังนั้นเราต้องซื้อด้วย เงินผ่อนนะครับการซื้อด้วยเงินผ่อนเราเรียกว่าเป็นการเอาเงินในอนาคตมาใช้ ก็คือเรามีสิทธิ์ที่จะได้เงินในอนาคตเนี่ย แต่ว่าเรายังมาไม่ถึงเราก็เลยเอาเงินมาใช้นะ โดยทั่วไปคนที่ผ่อนบ้านเนี่ยถ้ามีวินัยทางการเงินที่ดีเนี่ยครับไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเราต้องออมเงินไว้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วางดาวไว้ก่อน แล้วก็ผ่อนแค่ประมาณอีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ เงินผ่อนของเราเนี่ยจะเป็นประมาณสัก ยี่สิบห้า ถึง หนึ่งในสาม ก็คือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในสี่ ถึง หนึ่งในสามเนี่ยครับอย่าผ่อนเกินกว่านี้นะถ้าผ่อนเกินกว่านี้นี่มันจะสู้ไม่ได้ นะ เราจะตกม้าตายได้ ดังนั้นถ้าเราผ่อนขนาดนี้นะครับที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับนะโดยทั่วไปไม่เป็นปัญหาเพราะว่าเงินผ่อนเนี่ยส่วนมากมันจะเป็น flat หรือ flat rate เนี่ยนะครับคือว่ามันเท่ากันเป๊ะเลยตอนแรกๆอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ นะกัดฟันเต็มที่หน่อยแต่ว่าในอนาคตมีเป็นไปได้นะที่รายได้เราจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีละน้อยทีละน้อยดังนั้น ไอ้เงินที่ผ่อนตอนที่ลำบากในช่วงแรกเนี่ยต่อไปถือว่าผ่อนจิ๊บจิ๊บนิดหน่อยเท่านั้นเองนะไม่มีปัญหา และถ้าเรายิ่งเทเทเทลงไปเนี่ยนะครับยิ่งมีโอกาสที่เราจะได้บ้านเป็นไทยกับตัวเร็วขึ้นนะดังนั้นข้อนี้เลยเป็นเรื่องที่อย่าไปคิดมากนะครับไม่ต้องกลัวโดนยึด เช่นว่าสักสิบปีผ่านไปเนี่ยนะครับเราคงไม่ยอมให้โดนยึดอ่ะอาจจะไม่หยิบยืมเงินมาโปะให้ ใช้หนี้ให้จบกันไปหรือถ้าขืนเราไม่ไหวจริงๆล้มละลาย นะครับแต่อย่างน้อยบ้านหลังนี้นะมันเพิ่มขึ้นถ้าเป็นคอนโดนะ ที่ตามตามข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเวลาสิบปีที่ผ่านมานะไม่ใช่ไม่ขึ้นนะราคาบ้านเพิ่มขึ้นดังนั้นถ้าเพิ่มขึ้นอย่างนี้เนี่ยครับนะเราก็ กำไรเช่นซื้อบ้านมาล้านหนึ่ง สิบปีผ่านไปกลายเป็นล้านแปด เฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งเพิ่มขึ้นหกปีหนึ่งเพิ่มขึ้น หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าถ้าเราขายบ้านหลังนี้ด้วยความจำเป็นเนี่ยนะครับนะเราอยากจะรีบขายโดยรีบด่วนลดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขายเหลือล้านหก ถ้าขายล้านหกเนี่ยนะครับเรายังได้กำไรนะเพราะเราซื้อตอนแรกมาแค่ล้านเดียว นะถ้าเราขายไปเนี่ยครับเรายังสามารถที่จะไปชำระหนี้แล้วไปอยู่บ้านหลังที่เล็กกว่าเป็นไปได้เหมือนกัน นะดังนั้นเรื่องแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเราผ่อนในลักษณะที่เท่าๆกันทุก ปีทุกเดือนนะดังนั้นอนาคตรายได้แน่เพิ่มขึ้น นะไอ้คนที่รายได้ลดลงมีเหมือนกันแต่เป็นส่วนน้อยมากทุกอย่างก็ต้องมีความเสี่ยงแต่มันก็ช่วยเราได้ว่าการที่ราคาบ้านมันเพิ่มขึ้นทุกปีเป็นเวลาสิบปีเนี่ย เราก็คุ้มนะที่เราได้เอาบ้านหลังนี้ไปขายซะจะได้มาต่อชีวิตต่อทุนต่อไปนะครับดังนั้นก็เลยไม่เสี่ยงนะครับโอกาสเสี่ยงเนี่ยก็เลยมีน้อยมากและนี่เป็นถือเป็นสรณะนะครับที่คนส่วนมากซื้อบ้านเนี่ยต้อง ผ่อนก่อน นะไม่ใช่ว่าซื้อเงินสดเลยนะครับแต่พวกช่อฉนนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับช่อฉนก็คือพวกที่แบบว่าอาจจะเอาตัวเลขไปกู้แบงค์แพงๆเนี่ยครับแล้วก็พอกู้ได้เงินมาเกินราคาบ้านแล้วก็หนีไปเลยไม่ผ่อนแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นอย่าไปกลัวนะ แล้วถ้าเราเงินในอนาคตไปใช้อย่างอื่นที่มันอีลุ่ยฉุยแฉกทางอื่นเนี่ยครับไปกินไปใช้อย่างอื่นทั่วไปไม่ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องของปัจจัยสี่หรือบ้านเนี่ยนะครับ คุ้มที่เราจะกัดฟันแต่แรกและต่อไปเราจะสบายมากขึ้น อันนี้คือสาระที่อยากจะฝากเรียนไว้นะครับเผื่อว่าท่านใดฟังดูแล้วจะได้เข้าใจตรงกันเนี่ยครับว่าการผ่อนบ้านเนี่ย มันคือการสร้างทรัพย์สินของเราไม่ใช่หนี้สินเลยนะครับอาจจะเป็นอย่างอื่นเนี่ยอาจจะเป็นหนี้สินแต่กรณีบ้านนี่ไม่ใช่นะครับเราเงินในอนาคตมาใช้เนี่ยนะก็เป็นเงินที่ไม่ได้มากมายอะไรแล้วก็เป็น flat rate ด้วยโดยทั่วไปนะครับ